กัวซาก่อนดีไหมคะอ่าเสร็จแล้วพอพอกทาหยอดประคบอกอาบก็กลับบ้านล้างหน้าได้เลยโอเคนะคะโอเคเออ translate to Korean นะคะ before นะ we I tell you now we have to do uh, technique number five but now we change idea. Let's listen, no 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 listen to me please. <laughs> we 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 are now we will present to you about technique number two. โอเค number two นะ การกัวซานะจ้ะภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ Korean I ก็ don't know <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรนะคะอ่าเราจะสอนการกัวซาก่อน โอเคไหมคะ เดี๋ยวน้องเขาก็จะเข้าใจเราเองแหละ โอเคนะคะอ่าทีนี้เมื่อกี้หนูบอกว่าการกัวซาคือเป็นยังไงนะคะ คล้ายๆกับอะไรนะ เกาตุงยุง ใช่ มีคนจำได้ยินดี หนูกำลังจะบอกว่าทำไมการกัวซาถึงได้มีฤทธิ์ในการรักษาโรค อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนี่ย หนูขอทำความเข้าใจก่อนว่า เทคนิค เก้า ข้อของเราเนี่ย เราแบ่งไว้ สาม ประเภท คือเขาเรียกว่าเม็ดเลิศ เม็ดเลิศหรือว่าเทคนิคที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จในรวดเร็ว แล้วก็มีฤทธิ์ในการรักษาโรคแบบฉับพลันเลย คือเทคนิคข้อที่ แปด และข้อที่ เก้า คือการใช้ธรรมะละบาปบำเพ็ญกุศล ใช้วิชาขจัดทุกข์ด้วยวิชาอริยสัจสี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประหนึ่งว่าพลิกฝ่ามือ ช่วงเวลาเท่านั้นเอง เราก็จะสามารถรักษาโรคได้ ลองไปใช้ดูนะคะ หนูเคยทำแล้วได้ผลจริงๆ เดี๋ยวมาเล่าพรุ่งนี้ อ่า <laughs> พรุ่งนี้อีกแล้ว <laughs> ด้วยที่วิธีการใช้บททบทวนคำอ่า หนูมีเทคนิคที่จะเล่าว่าหนูได้ไกด์ดีจากโค้ชก็คืออาจารย์หมอเขียวใช้บททบทวนคำในการรักษาโรค คือใช้เม็ดเลิศนะคะ ทีนี้เทคนิคข้อที่ เจ็ดกับหก คือการออกกำลังกายและการรับประทานอาหาร เราเรียกว่าเทคนิคเป็นหลักหรือว่ายาเม็ดหลัก มัดเม็ดหลักมันเป็นยังไงก็คือว่าเมื่อเราใช้จนเป็นวิถีชีวิตเนี่ย มันจะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของเราเลย นั่นคือสองอย่าง อาหารและออกกำลังกาย ไม่เชื่อท่านลองไปทำดู การออกกำลังกายและการปฏิบัติเรื่องอาหาร ถ้าทำได้ดี มันคือหลักในการดำเนินชีวิตของเราเลย มันเป็นวิถีชีวิตเลย เสร็จแล้วมันมีเขาเรียกว่าเทคนิคเสริม เสริมที่จะทำให้การดูแลสุขภาพนั้น การถอดพิษ การปรับสมดุลนั้นน่ะ ได้ผลดียิ่งขึ้น เราเรียกว่าเม็ดเสริมหรือเทคนิคเสริม คือนี่แหละค่ะ เทคนิคข้อที่หนึ่งคือน้ำสมุนไพรปรับสมดุลที่พี่เขาบอกว่าเฮ้ย ถ้าผมดูแลตัวเองดีก็ไม่จำเป็นต้องทำ ใช่ โอเคนะคะ เทคนิคข้อที่หนึ่ง เทคนิคข้อที่สองคือการกัวซา อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นเทคนิคเสริมนะคะ เทคนิคข้อที่สาม การสวนล้างลำไส้ใหญ่ก็เป็นเสริม เทคนิคข้อที่สี่ การแช่มือแช่เท้า อวัยวะที่ไม่สบายในน้ำสมุนไพรที่ถูกกัน ก็เป็นข้อเสริม แล้วเทคนิคข้อที่ห้า คือการแช่มือแช่เท้าที่เล่าไปเมื่อกี้ มันก็คือเสริม แต่ท่านจะทำเทคนิคการเสริมนี้ได้ผลเมื่อท่านปฏิบัติเทคนิคหลักหรือคือการออกกำลังกาย การปรับอาหาร เมื่อท่านทำสิ่งนั้นได้ดี เทคนิคเสริมจะใช้ได้ผลดี พอเนึกไหมฮะ ยิ่งจะได้ผลดีเมื่อท่านปฏิบัติศีล หรือว่าได้ปฏิบัติการบำเพ็ญกุศล ละบาปบำเพ็ญกุศล สร้างสังคมหมู่มิตรดี ปฏิบัติธรรมประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ฤทธิ์แรงของเทคนิคเก้าข้อ ก็คือสุดท้ายอาจารย์หมอจิ๋วบอกว่าลดกิเลสรักษาโรคค่ะ โอเคไหมคะ เก็ตไหมคะ สุดท้ายมันจะสรุปตรงนี้คือลดกิเลสรักษาโรค อยากกินลำไยใช่ไหม ตั้งศีลไว้ว่าจะลดน้ำตาล เป็นไหมคะ อ่า นั่นแหละค่ะ เมื่อเราคิดถึงโทษ เมื่อเราคิดถึงประโยชน์ในการลด เมื่อคิดถึงโทษในการที่จะไปรับ มันทำให้เราปฏิบัติศีลได้ดี โอเคนะคะ เราเข้าใจตรงกันนะ ตอนนี้เรามาเรียนรู้การ อ่า วิชาเทคนิคการดูแลสุขภาพแบบเสริม โอเคนะคะ เทคนิคข้อที่สองคือการกัวซา โอเค ประโยชน์ของการกัวซานะคะ คือการช่วยลดอาการปวด ตึง แข็ง มึน ชา เมื่อเช้าเราได้ทดสอบแล้วใช่ไหมคะ ท่านทำยังไงนะ ก้มลงไปชี้ มีใครแตะพื้นบ้าง ยกมือ อ่า มีใครไม่แตะพื้นแล้วก็ตึงตึง มีไหมคะ เออ พอรู้นะคะ เราขาดตรงไหน แปลว่าสิ่งที่เราขาดคือการยืดเหยียดให้ร่างกายเรามีความยืดหยุ่น โอเคไหมคะ เราจะต้องเพียรกลับไปทำ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการกัวซาเนี่ยจะลดความตึงแข็งนั่นแหละค่ะ นอกจากออกกำลังกายท่านอาจจะใช้กัวซาในการช่วยด้วย โอเคนะคะ เพิ่มประสบ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย สร้างความแข็งแรงให้เซลล์ ช่วยเพิ่มออกซิเจน และก็ระบายของเสียในเซลล์อย่างที่ว่านี่แหละ เมื่อมีอาการตึงแข็งมึนชาใน ใน ในใต้ผิวหนังของ
เราเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆ ท่านใดรู้สึกเหมือนกับแบบว่าร่างกายเป็นก้อนๆแข็งๆอยู่ใต้ผิวหนังไหมคะ มันเหมือนมันตึงอ่ะ มันอาจจะเป็นพังผืดหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่เราใช้ สมมุติเราเราอะไรนะ ช่างเย็บผ้าตัดกรรไกรนี่บ่อยๆใช่ไหม คอมพิวเตอร์ก็มองแบบจ้องตาแล้วก็มือก็เนี่ยนิ้วเกร็ง อะไรเงี้ย ตาก็แสบปวดบวมแดง เพราะใช้เยอะไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะมีคั่งค้างของเซลล์ของพิษใช่ไหมที่คั่งค้างอยู่ เมื่อมีการกัวซาเราก็จะช่วยระบายพิษแต่ละจุดได้ นี่แหละคะกลไกก็คือเป็นการกระตุ้นให้เกิดความร้อน รูขุมขนที่เรากระตุ้นนั้นก็จะเกิดการ ขยายตัวของหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดขยายตัวผิวหนังขยายตัวมันจะแดงเข้มขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้พิษนั้นออกมาจากผิวหนังนั้นได้ นะคะ ข้อดีของการทำกัวซาคือว่ามันเรียนรู้ง่าย ไม่ต้องไปสอบใบประกอบโรคศิลป์ ทำได้หมดเลย ทำได้ทุกเวลาทุกสถานที่ แต่มีข้อแม้หน่อยนะคะ ควรจะทำเอ่อ no หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ควรจะอาบน้ำ เพราะอะไร ร่างกายเรากำลังรูขุมขนมันขยายใช่ไหมคะ แล้วไปโดนน้ำเย็น เป็นไงคะ ปิดสิคะ แล้วพิษที่มันกำลังจะออกมามันดันจะปวดค่ะ จะปวดแผลตรงนั้น วิธีการถ้าจะต้องการอาบแบบเร่งด่วนคืออาบน้ำอุ่นหรือเช็ดตัวอุ่นจะดีกว่า โอเคนะคะ นั่นคือข้อควรระวัง แล้วตอนที่ทำเนี่ยขอให้เป็นแบบอากาศเปิดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควรไปทำในห้องปิดห้องแอร์ เพราะว่าจะบอกว่าละอองของพิษที่ระเหย